มุมพิลึกเรื่องวันนี้มากันที่พิธีสู่ขอเจ้าสาวของพี่วีรยศหาผาที่คบหาดูใจกับเจ้าสาวแสนสวยของน้องกุสุมานินมณีจนตกลงปลงใจกันในที่สุดแหละครับคุณผู้ชมภายในงานเนี่ยมาดูมาดูล่ะครับคุณผู้ชมสุดแสนจะชื่นมื่นเห็นแล้วนะก็อิจฉาตาเหลือกกันล่ะครับทีนี้แม่แต่ต้องหาคู่กันซะก่อนให้ดีนะเออแต่ที่จะให้ดูเนี่ยก็ต้องขอย้อนไปช่วงตั้งขบวนแห่ขันหมากนี้แหละครับคุณผู้ชมแล้วไปดูอะไรมีอะไรมาดูนี่แหละครับเขาใช้รถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้างสีฟ้าสดใสสิบสามคันตั้งขบวนเรียงเป็นแถวเป็นสารถีพาเจ้าบ่าวรวมทั้งญาติผู้ใหญ่และผู้น้อยออกเดินทางมาที่บ้านของเจ้าสาวเรียงกันมาดูเด่นเป็นสง่าแถมโด่งดังไปทั้งตำบลบ่อน้ำร้อนอำเภอกันตรังจังหวัดตรังเลยแหละครับแม่ต้องบอกว่าวิธีนี้นะเก๋ไม่เบาแหละครับคุณผู้ชมงานนี้เนี่ยจะเป็นไอเดียของใครไปไม่ได้นอกจากเจ้าบ่าวเขาแหละครับเหตุผลนี่ก็เพราะชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขาจะใช้รถแบบนี้ขนส่งสัตว์ทะเลจากแพปลาเข้าไปขายในตัวเมืองสะดวกประหยัดเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นดูเก๋ไก๋ถูกใจเจ้าบ่าวล่ะครับแบบนี้แต่จะถูกใจเอ่อคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวเขาหรือเปล่าเนี่ยก็ไปถามกันเองนะครับพี่
Okay.